คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ แนวทางหวยลาววันที่เจ็ดเดือนมกราคมปีหกสี่ค่ะ หางเดียวไปเลยนะคะ วันนี้ค่ะวิ่งรูดนะคะเพื่อนๆเลขสี่ค่ะ เน้นๆเลขสี่เลยนะคะ เพื่อนๆคะต้อมมีสูตรนี้มาฝากก็คือสูตรหางเดียวเน้นไปเลยนะคะเพื่อนๆมีเลขสี่มีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่งค่ะ สี่สองนะคะ สี่สามค่ะ สี่ห้านะคะเพื่อนๆ ตัวต่อไปก็คือสี่เจ็ดค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ สี่เก้านะคะเพื่อนๆ หรือเพื่อนๆคนไหนจะเล่นแต่วิ่งกับรูดไปเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเลขที่ต้องเจาะออกมาให้เลขสี่ก็ ชอบตัวไหนก็เน้นตัวนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ เพื่อนๆคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ เพื่อนๆถูกผิดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้ต้อมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของต้อมค่ะ ต้อมขอขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ